สวัสดีค่ะ มื้อนี้กล้วยหน่วยใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงหลายนี่ ยายเขียวลาวเอามาฝากขาย ซื้อของลาวไปสองหวีซะ ไว้ให้ยายลาวกิน นี่อ้วนอ้วนหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ้วนแฮง ตุมุติมิเลย หน่วยหนึ่งอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ต้มอันนี้ก็อิ่ม เพราะต้มอันนี้แล้วนี่ ให้มันสุกจักหน่อยก็เอาไปต้ม เฮ็ดกล้วยแขกก็ได้เนาะ เป็นตาแซ่บคักหลาย โอ้ย กล้วยอ้วนๆ กล้วยใหญ่ๆ หวีอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย กินแล้วมีวิตามินดีเด้ เฮาบ่ต้องไปหาหมอก็ได้เด้นี่ คันผู้ใดบ่สำบายนี่ โอ๊ย บ่ไปหาหมอมันสิเซาเนาะพี่น้อง ซ่างว่าแท้ คุณหมอบอก โอ้ย คุณหมอสิบอกให้กินกล้วย เริ่มต้นกินกล้วยว่าซั่นว่า ไปตัดกล้วยต้นบักใหญ่กินซะละ คุณหมอบอกให้กินกล้วย ลาวก็ไปตัดกล้วยต้นบักใหญ่กิน ลาวบ่ฮู้นะ กล้วยมันมีวิตามิน มันไปซ่อยร่างกายเฮานั่นนะ ให้แข็งแรงนะ ผู้ใดกินได้สิดีได้กล้วยนะ มันสิบ่ค่อยมีโรคมีภัยอิหยัง ไปทางพี้ เศรษฐกิจพอเพียงเฮาพี่น้อง นี่ เศรษฐกิจพอเพียงเฮาก็เริ่มงามขึ้นแล้วได้นี่ นี่ ต้นห่อเงินพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ ต้นห่อเงินนี่ นับมื้อสูงใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แตกออกเรื่อยๆ ต้นห่อเงิน เนี่ย พี่น้อง มาทางพี้ก็สิเป็นอันนี้ ยอดมะระขี้นก แล้วก็อันนี้ แตกยอดออกเต็มเลยนี่ สิได้เก็บกินน้ำพริกได้พี่น้องเนาะ มะระขี้นกเฮา ปึ๊บ ไป นี่ ชมวิวทิวทัศน์ บักขามกะดกดก ไป ย่างมา เอาลูกสาวแล่นมาเฮ็ดหยังลูก ไป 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 เอา คือมาแต่เช้าแท้ คือบ่โทรหาแม็กอะ เขาเปิดให้จักโมงบ้านน่ะ จักโมงแล้วนี่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย